สวัสดีผม WangZiJao นะครับและนี่คือฟาร์มแกะอัตโนมัติฉบับง่ายๆนะครับผมเล็กๆอันหนึ่งนะครับผมอ่าเราก็ได้ขนแกะประมาณนี้เลยนะครับอ่ามีอะไรก็ให้นึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมและนี่คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มแกะนะครับขนแกะอันนี้ผมจะสร้างแบบง่ายๆนะครับผมก่อนอื่นเลยให้เราขุดไปสามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วขุดลึกไปอีกสองนะครับหนึ่ง สองนะครับจะได้สามคูณสองประมาณนี้ต่อไปนะครับผมให้เราเนี่ยทำการวางมา chain แล้วก็ hopper เนี่ยทำการกระโดดมาตรงกล่องนะครับกด shift คลิกขวาเดินมานะครับจะง่ายกว่านะจะง่ายกว่าแล้วคลิกขวาไปเลยครับผม shift ไม่ได้นะครับกระโดด shift คลิกขวาดีกว่าอ่ะต่อไปเนี่ยให้เรากด shift คลิกขวานะครับผมแล้วก็วาง Minecraft Wheat Hopper ข้างบนหนึ่งอันแล้วเล็งมาข้างล่างนี้นะครับผมให้เราทำการนะครับเดี๋ยวเพื่อง่ายนะครับให้ผมจะทุบข้างๆให้ดูนะให้เราเนี่ยทำลายบล็อกรางรถไฟนะครับปุ๊บอ่าทำลายเสร็จนะครับผมประมาณนี้ให้ข้างบนเนี่ยเราวางเป็นบล็อกดินหนึ่งอันนะครับให้แกะอยู่ต่อไปเนี่ยให้เรานะครับขึ้นมาข้างบนนี้ชึบนะครับเราทุบบล็อกตรงนี้ทิ้งหนึ่งอันมาข้างหลังนี้ปุ๊บเราวางเป็น observer นะครับให้มันชี้มาฝั่งนี้นะแล้วข้างหลังนี้นะครับให้เราวางเป็น redstone dust นะครับเราหันหลังกลับมาข้างหน้านี้วางเป็น dispenser นะครับผมอ่าด้านใน dispenser เราก็ใส่นี่ไปนะครับกรรไกรต่อไปเนี่ยให้เรานะครับผมทำการปิดบล็อกตรงนี้หนึ่งอันข้างหน้านี้เนี่ยเราก็ทำการใส่ใส่เป็นบันไดนะครับข้างล่างสุดหนึ่งอันและข้างบนนี้เราก็ใส่ trapdoor เข้าไปเราจะได้แบบว่าเอาของได้เผื่อลงมาข้างล่างได้ประมาณนี้นะชึบต่อไปนะครับให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกขึ้นมาสองบล็อกอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วให้เรานะไปหาแกะมาเราก็เอาข้าวเนี่ยมาล่อแกะได้เลยนะครับมันจะวิ่งมาติ้วติ้วติ้วเร็วมากนะครับเรามายืนด้านในนี้นะยืนด้านในนี้เราก็กระโดด shift คลิกขวาปิดบล็อกนะครับมาด้านหน้านี้ผลักมันเข้าไปแล้วก็ปิดกระจกประมาณนี้นะครับผมสองอันกันมันออกนะครับผมต่อไปเนี่ยเราก็มาปิดบล็อกข้างบนด้วยหนึ่งอันนะครับผมอ่าส่วนด้านในนี้เนี่ยให้เราใส่เป็นกรรไกรนะครับผมอ่าเรารอแกะนะครับถ้าแกะมันกินอาหารมันก็จะถูกตัดขนแกะเอาละครับผมนี่ก็คือถ้ามันกินอาหารมันก็จะถูกตัดไปเลยนะครับผมนี่ก็จะถูกตัดประมาณนี้นะครับผมอ่าส่วนข้างในนี้เราก็ได้ขนแกะมานะครับสามอันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าแล้วแต่ทุกคนนะครับผมก็ไม่มีแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม